หมื่นละหมื่นละหมื่นละ
Reloading.
พี่หน่องเล่นละ พี่หน่องเล่นรหัสพี่แม็กไปเนี่ยฮะ
ไม่เล่น
ฝีมือนี่มันคุ้มค่ากันมาก
Fire in the hole! Fire in the hole!
เฮ้ยเราเปิดได้เฉย เออนี่นะ ต้องมีการนี่นะ อ๋อพี่แม็กหันหลังมาครับพี่แม็กเขาจะ มาเดี๋ยวเก็บปืนแบบเขาเดี๋ยวเขาหาว่าโกง เรามาย่อๆกันเรามาย่อๆกัน โกงใช้ปืน ดาร์กโกงใช้ปืนดาร์ก ได้ ได้กะได้ พี่น้อง
ฮะ
พี่แม็กร้องพี่แม็ก
เขาไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปดูแป๊บนึง
พี่แม็กร้องเลย แล้วพี่หน่องเหรอรหัส
เสียงมาเข้า ตัวเขาเสียงมาโหด ห้องเล่นโหดเลยเหรอ
ระเบิดมาครับเข้าไประเบิดติดนะ ระเบิดควันไม่เอานะ อีกตัวเดียวครับ
ใครชนะเนี่ย
ผมได้9พี่แม็กได้2ผมได้9พี่แม็กได้2
มันก็ไม่ร่วมเนี่ย
พี่แม็กใช้ปืนในตำนาน พี่แม็กขอใช้ปืนในตำนานฮะปืนแบบ99เพชรอะ ไอ้ปืนแบบที่พี่หน่องมีอะปืน
Fire in the hole!
จบแล้วนะ อ้าว มันมีต่อเหรอ พี่น้อง เฮ้ยผมปรับไปกี่คนอ๋อใช่มันเป็น20คนนี่หว่า ในตำนานก่อน ปืนอะไรวะเนี่ยซื้อมาได้ไงวะ โอ้โหปืนโคตรโกงอ่ะ พี่แม็กบอกว่าไอ้โกง ได้แต่ใช้ P90 เหมือนกันนะได้ ขอร้องเราก็จัดให้ มาผมก็ ขอตัด เดี๋ยว มันจะลงได้ป่าวะ อ่ะเอาเป็น4 นาทีไปเลยแล้วกัน มันไอเนี่ยพื้นที่โทรศัพท์ผมมันจะไม่พอดิ
กำลังเขาดูก็จะลองดูภาพอะไรวะ
รหัส1 1 1 1 1 4ตัวอ่ะ เดี๋ยว ผมว่าคนใน YouTube เขาต้องด่าว่า
หัวล้ออะไรสัตว์มอสมึงออนให้กูหน่อย
<laughs>
หน่อยมอส
ในที่สุดที่ ในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเขาเล่นนะคะ
เรียกตัวมึงโกงตัวมึงเต็มไอ้สัตว์
ตัวเต็มอะไรตัวเต็มมันต้อง 120ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องตีอะไรเลย
What the มึนใครเล่นปลาฟัน
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ตั้ง
115
อันนี้
ระเบิดตายเลยเว้ย
อันนี้ต้องไปทำสี่
เหรอ วุ้ยกระโดดมาไม่พูดไม่จากระโดดมาไม่พูดไม่จา What the fuck What the
ทำไมรหัสกูมันโหดวะ
ไม่ฝีมือคนเล่นเว้ย
จริงอะลองให้กูเล่นเลยว่า
แม่โดนยิงเลย ผมยิงแฮกพี่ผมยิงแฮก
เองชอบรหัสกูละ เอาว่า
ไม่เอาอ่ะ ผมกลัว ผมกลัวผมกลัวผมกลัว
โอ้
ลูกกระสุนเหลือ45เอง
โดนถึงว่าเร็ว ไม่เอา พี่ได้แล้ว
ไหนดูขอเอาปืนมาเล่นปืน
เอา
จ้า
เอ้ยมันจะดีก็
กูวิ่งวิ่งแล้ว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยใจเย็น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 อย่าบนอย่าบนดิอย่าบนแน่จริงลงมาแน่จริงลงมา ลูกหมดแล้วอ่ะ โหอันนี้ก็จะหมดลูกปืนจะหมด อีกไอสเกตไอกิกาดูเชโด เอาไปยืนทำไมข้างบนนั้นอ่ะไปยืนทำไมข้างบนนั้น
โอ้โหพี่ก็ติดมือมันแม่นอย่างวะ
พีก็10พีก็10ของพี่นั่นแหละแค่กดย้ำๆ เวลายิงระยะไกลอ่ะกดย้ำๆ ครับก็ขอลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊าย